ทำงานหนักไม่ได้ ยกของหนักไม่ไหว ลองมาทากันเลยนะคะ เดินเข้ามาทาน้ำมันหงทอง ห้านาทีเห็นผล ร่างกายจะสดชื่น มีชีวิตชีวา ปวดหัว มึนงง ปวดข้างซ้าย ย้ายไปข้างขวา ให้ขยันทาที่ขมับ ถ้าเป็นไซนัสให้ใช้นิ้วแตะน้ำมันหงทอง ทาที่โพรงจมูก เดี๋ยวเดียวจะหายใจโล่ง
ก็วันนี้เราอยู่ในงานประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะคะที่
สำหรับพ่อแม่พี่น้องได้ลองทาน้ำมันหงทอง ทาแล้วรู้สึกดี
สมาคม
มีประโยชน์นะคะ
ชาวไร่อ้อยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะก็
ขวดเดียวใช้ได้ทั้งบ้าน เก็บไว้ได้นานเป็นปี น้ำมันหงทองใช้แล้วดีจริง
วันนี้นะคะกับบรรยากาศ
เชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
กับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ได้ฟังอยู่ใน
เกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ วันนี้ก็มากันเยอะเลยนะคะ
เป็นเสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์จากหน่วยอนุรักษ์สมุนไพร
กับการออกบูธของเรานะคะ ก็อีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะก็
ที่นำมาเป็นยารักษาโรค
ขอฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกุมภวาปี
วันนี้
แล้วก็ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็แวะเวียน มาเยี่ยมชมผลงานของเราได้นะคะ
ประโยชน์นานาชนิดจากสมุนไพรพื้นบ้าน
กับหนุ่ม จัมโบ้แลมโบ้ของเราคันนี้นะคะ
มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองทากันดูและเรียกร้องเงินทองยกทั้งสิ้น สำหรับคุณประโยชน์ของน้ำมันหงทองใช้ทาแก้ อาการ
ก็เก็บบรรยากาศ
ต่างๆนานา
กับงานสดๆวันนี้นะคะ
ปวดหลังปวด
บางส่วนนะคะ ก็คนเริ่มทยอยมากันแล้ว
ขา กล้ามเนื้อปวดกระดูกมือบวมเท้าบวมมือชาเท้าชา ปวดหัวมึนงงปวดต้นคอ